เพิ่งจะลงเฟซไปวันนี้ด้วยไม่ขายได้ไหม คุณดูสององค์นี้นะ ผมเห็นแบบเนี้ยเขาลงซื้อกันเป็นหลายๆล้านเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย
ใจฟู ไม่ได้
แต่ผมทำใจให้แฟนเพจไม่ได้
<laughs> ไม่ขายผมว่ามีเครื่อง
แต่ถ้าแบบนี้ ใครมีเอามาให้ผมนะ จะบอกนะพี่ทวีมีเหรียญปุโตะทองคำ
พี่ตวีแล้วเว้ย
ใช่
โอ้โหของจริง
พี่ทวีมีเหรียญปุโตะทองคำมีปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ทวีเคยหยิบมานะฮะให้ดู ต้องบอกว่า มีเงินเหมือนกันแต่มีพระเหมือนกันไม่ได้
เหนือ
แล้วโพชัดด้วยนะ คุณเชื่อไหมว่าซอสมเด็จแบบเนี้ย เนี่ย คุณจะเห็นหลายๆคนนะ ที่เล่นพระสมเด็จแบบนี้กันองค์หนึ่งเป็นสิบสิบล้าน
ใช่
คุณเชื่อไหม 3,000 ผมยังไม่ขายแฟนเพจเลย
อืม
ทำใจไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าคุณดูสมเด็จในมือผมวันนี้นะ แล้วคุณไปดูพระสมเด็จในหลายๆที่ แบบนี้แหละครับ ที่เขาขายกัน หลักล้าน
อืม
แต่ 3,000 ผมก็ขายไม่ได้นะทำใจขายไม่ได้ แล้วคุณจะต้องงงมันไก่ตาแตกเพราะอะไรวะ เหมือนกันในมือเราเก๊แต่เหมือนกันของเขาเป็นล้าน นะครับนี่อ่ะจริงไหมปัจจุบันคุณไปดูสมเด็จที่ไหนเป็นสิบสิบล้านก็แบบนี้หมดใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วก็ ถามว่าทำไมแบบเนี้ย ผมจึงบอกว่า ใช่เลยอย่างหนังสือคุณดูดิ คุณดูสององค์เนี้ย คุณว่าองค์ไหนเก่ากว่ากัน ใช่ไหมที่บอกหลายๆล้านเป็นแบบนี้ไหม แต่คุณวางเทียบกับ95ดิ การเซ็ตตัวนี่มันต่างกันเลยนะ
ไม่เสร็จตัว
เนี่ยครับ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าการเซ็ตตัวความเก่ายังไม่ข้าม95เลย สมเด็จแบบนี้ก็ไม่เก๊หรอกนะแต่ผมว่าเป็นยุคหลังคือการหยิบ เรามาเล่นพระกันเนี่ย จากตอนที่พระเนี่ยเขาสร้างกันมาเป็นร้อยปีแล้วเกือบจะเป็นร้อยปีแล้ว เราเพิ่งจะมาเล่นพระกัน คนแรกไปหยิบอะไรมาเล่น แล้วทุกวันนี้จำนะเล่นด้วยความจำพอเพี้ยนเอาเก๊มาเล่นเป็นแท้ คนที่มาจำเก๊ ที่เข้าใจว่าแท้ก็จะจำแบบนั้นกันต่อมา ผมพูดเลยครับสมเด็จแต่ไม่ได้หายากหรอกครับ จริงๆ สมเด็จไม่ได้หายากลองสมเด็จ วัดระฆังอะราคาเท่าวัดเฉลิมพระเกียรติหรือราคาเท่าวัดเงินคลองเตยดิ คุณดูง่ายง่าย
ใช่
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟัง สมเด็จผมไปไหนไม่รู้ นี่ มี ยกมาให้หมดเลยถาดทั้งถาดเลยใช่ไหม ยกมาใกล้ๆนี่ ก็ ไปได้ พระ สมเด็จมาวันนี้ นี่ มีสมเด็จสององค์ที่ผมอยาก จะพูดคุยผมลงเฟซไป เพื่อนๆจำองค์ใหญ่ที่พี่ปิราชได้ไปได้ไหม แล้วเพื่อนมาดูเนื้อองค์นี้
เส้นได้ครับ
คือเรื่องพิมพ์อะผมไม่ค่อยโฟกัสอยู่แล้วผมบอกเสมอผมโฟกัสที่เนื้อ เนี่ย ง่ายๆนะ พระเก๊ ทำสวย และ ผมอยากจะบอกว่าสมเด็จเนื้อแบบนี้นะเป็นสมเด็จที่ ถ้าเราเทียบกับ95เราเทียบกับพระสมเด็จ เจ้าคุณนอหรือหลวงปู่โต๊ะ อะไรก็แล้วแต่ พอแพ้เจ้าคุณนอปู่โต๊ะ แบบเนี้ย เขาจะเก่ากว่าเยอะ นะครับใครกำหนดผมไม่รู้ แต่วิธีการ นะฮะ ศึกษาว่าพระแท้หรือเก๊ในแบบฉบับของผมเนี่ย ผมศึกษาจากการเรียงความเก่าโดยที่ผมซื้อพระเยอะๆแล้วเราเอามานั่งเรียงดูความเก่าอย่างเงี้ย
ใช่
วัดโบสถ์ปทุมธานีอย่างเงี้ย เก่ากว่าไหม อันนี้เก่ากว่าไหม ครับที่ขายกันก็พิมพ์ไม่เหมือนกันสักองค์ถูกต้องถ้าพระแท้พิมพ์จะไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าเหมือนกันเด้ คุณเตรียมตัวได้เลยพระกดมือไม่มีทางเหมือนกันหรอกครับ เห็นไหมเรารู้ว่านี่เก่ากว่านี่แบบนี้ นะเก่าแล้วแบบนี้ยิ่งเก่ากว่าแบบนี้ คือตอนนี้ จะบอกอะไรอย่างรู้ไหม แล้วพระสมเด็จ แท้แบบนี้ กลายเป็นไม่เหมือนที่เขาขายกันเป็น10 ล้าน
นั่นน่ะ
ซึ่งให้เป็นพระสมเด็จโต เนื้อก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ
ใช่
แต่ส่วนที่เหมือนกันคือการส่วนผสมและความเก่า ผมอะไม่อยากจะออกตัวแรงเดี๋ยวแกงหกก็คือ เล็งๆจะซื้ออยู่องค์สององค์ ยังเล็งๆ จะซื้ออีกองค์สององค์ เนื้อแบบนี้ไหม โหคือเนื้อถ้าเกิดว่าพระเก๊ทำเนื้อแบบนี้ได้คุณทำพิมพ์ถูกไปเลย
ใช่
คุณไม่ต้องมาทำพิมพ์ผิด อ่ะวันนี้ก็ได้มาเดียวและ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ เนื้อเหมือนเมื่อวานซื้อเลยองค์ใหญ่ใช่ไหม แล้วก็องค์ที่แบบว่าพังๆใช่ไหม เนื้อเดียวกัน ผมเล่นเนื้อโซนนี้ นะครับ
ประมูลรายการแรกเลยครับพี่มานะ
เอางี้ก่อนว่า พิมพ์แบบเนี้ยเราตีเป็นปุโต๊ะหมด
เล็กกว่า
เอาว่าเนื้อพระแบบนี้แท้ไหมก่อน
เหนือจัดจริง
อ่ะเอาว่าเนื้อแบบนี้แท้ไหมก่อน เป็นพระแท้ไหม
แท้แท้ พี่กบจังแท้ เนื้อเก้ากว่าปูโต๊ะ เก้ากว่าปูโต๊ะพี่น็อตแท้ตาเปล่าแท้ทุกตาพี่ศิลศักดิ์บอกแท้
อ่ะแบบนี้เราเข้าใจเลยแล้วปัจจุบันล่ะเราจะเห็นสมเด็จอะ
อืม
ที่เอามาขายกันอีกโซนหนึ่งนะ
อืม
ไอโซนแรกที่ขายกันเป็นล้านๆบอกเนื้อแบบนี้แล้วนะ
อืม
นี่ อีกโซนหนึ่งก็มาแบบ เนื้อเป็นเม็ดจุดๆๆๆๆแบบนี้
เป็นเม็ดจุด แท้หลังปี2460
แต่อันเนี้ย สร้างก่อนปี 2500
อืมเยอะ
แบบก่อนปี 2500 เยอะๆแล้วองค์เนี้ยแก่น้ำมันด้วย
ใช่
นี่ ซึ่งแน่นอนครับพิมพ์นะปกโพแบบเนี้ย แต่เราจะเข้าใจหลวงปู่โต๊ะ คือปี 10
ใช่ครับ
แต่ปู่โต๊ะเนี่ยสร้างสมเด็จตั้งแต่ปี 60 2460 นะ
ปูโตะเนี่ย
ใช่ คือปกโพปู่โต๊ะเนี่ยสร้างครั้งแรกกับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต่างกันราวๆ70 ปี นะครับอ้าว นี่ วันนี้ก็ พระเครื่องที่หยิบยังมีเยอะ
เอาละสมเด็จ มาแล้ว
ผมชอบสมเด็จเนื้อแบบนี้นะ
ชอบมากเลย ส่องแบบ นุ่ม มันมุมนะพี่นั่นเนี่ย
ผมต้องบอกว่าเนี่ยหนักมีน้ำหนักตามธรรมชาติ
มุมลึก
ไม่ขายได้ไหม เพิ่งจะลงเฟซไปวันนี้ด้วยไม่ขายได้ไหม คุณดูสององค์นี้นะ ผมเห็นแบบเนี้ยเขาลงซื้อกันเป็นหลายๆล้านเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย
ใส่ฟู ไม่ได้
แต่ผมทำใจให้แฟนเพจไม่ได้
<laughs> ไม่ขายผมว่ามีเครื่อง
แต่ถ้าแบบนี้ ใครมีเอามาให้ผมนะ เอาจริงเหรอ
พี่พีรพันธ์ปิด60,000รอฟังตำนานพระใสจากอาจารย์โอ๊ตบางแพอยู่นะครับ รอ พี่ท็อปบอกว่ารอ
อ้อย
เห็นแล้วนึกถึงคุณทวีเลยพี่นายวิน
นะฮะขอให้ผมจะชื่นชมก่อนเถอะเอางี้ดีกว่า ขอทำใจก่อนเพิ่งจะได้วันนี้เพิ่งจะโชว์ในเฟซวันนี้เลย ใจเย็นๆเดี๋ยวดูความมันท้ายรายการ
ปิด62,000ในราคาไม่ขึ้น
เดี๋ยวขอดูความมัน
โอ้โห
ท้ายรายการ เฮ้ย คือเอาง่ายนะ ว่า ตอนเนี้ย ผมเชื่อว่าแฟนเพจผมทุกคนอะ ดูความเก่ากับไม่เก่าเป็นหมดแล้ว
ใช่
คือผมไม่ได้พูดเล่นนะแบบเนี้ย ที่เขาบอกว่าเป็นล้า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 นอะคือแบบเนี้ยผมขายไม่ได้ 3,000 ยังขายยังไม่ได้เลย
ไม่ได้พี่แบบนี้ครับ
นะ แต่คือแบบที่เก่า นะครับ อันนี้ปู่โต ขี้เปียกไปทะเลาะกันในสาย เอานี่ดีกว่า
อยากได้อะไรพิมพ์ใส่มาครับ สมเด็จ
<laughs> โอ้โหครับ
ปู่โต๊ะเอาไปเปลี่ยนนะ
ปฐมฤกษ์สักองค์
เอาไปเปลี่ยน
ถ้าจะซื้อปู่โต๊ะพี่ต้องแข็งแรงพอนะ
ใช่
ผมรับประกันแท้ให้ เนี่ยแต่ถามสำหรับผมมาพระแบบนี้หยิบมาเนี่ยมันแท้ตาเปล่าอยู่แล้วครับ
ใช่
เนี่ยตัดข้างตัดก็คือตัดยุคปี6กว่า เนี่ยคือรุ่นยุคแรกหลวงปู่โต๊ะ
ดัง
แล้วถามว่าเก๊คุณเจอเกลื่อนกลาดไปแล้ว
ใช่
อันนี้ไม่เก๊ถ้าพระเก๊ไม่มีนะพบน้อยองค์หรอกครับ เอาง่ายๆไหมว่าสมเด็จปู่โต๊ะปี60เราไม่ค่อยเจอแล้วล่ะ
ใช่
เราก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ผมถามเลยว่าปู่โต๊ะปี60เนี่ย เป็นแสนนะ
เก่าดีจริงจัดครับ มาแล้วของหายาก
อ้าว2 นาที คือเอาง่ายผมไม่รู้แล้วว่าปู่โต๊ะเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะปัจจุบันเนี่ย
ใช่
นะแต่พระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมประกันแท้คือแบบเนี้ยแท้แบบดูตาเปล่าก็
ใช่
คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้ครับ
ปุโตโพแปดนี่พี่ทวี มาแล้วครับ10,000 บาทที่พี่มานะ
แบบเนี้ยคือคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้ครับ เนี่ย ปกโพหลวงปู่โต๊ะยุค2460ยุคแรก ก็ครับปี10ปัจจุบันปาเข้าไปแสนกว่าบาทเนี่ย
ใช่
ยุคแรกนี่ก็คือต้อง5-6 แสนไปแล้วล่ะ แต่เราไม่เคยเจอครับเรารู้ครับปู่โต๊ะสร้างพระในปี60แล้วหน้าตาเป็นแบบไหนอะ แต่ถ้าแบบนี้เทียบเคียงกับ สมเด็จที่เขามาเล่นกันปีหลังๆอะนะเนื้อเม็ดๆอย่างเงี้ยที่เขาขายเป็นล้านอะ เนี่ยคือคนที่ เราแค่เราไม่ค่อยเห็นของแท้กันแล้ว แต่คนที่เคยเห็นของแท้เนี่ยเขาเห็นแบบนี้แล้วเขาสบายใจอันนี้แกะน้ำมัน นี่ ผมประกันแท้ให้คุณไม่ต้องซีเรียส นะดูไม่ชอบใจไม่สบายใจเมื่อไหร่เอามาคืนแต่แบบนี้คือแท้คุณแขวนแล้วอธิษฐานเถอะครับ ถ้าอยากได้แขวนพระสมเด็จปู่โต๊ะยุคต้นจริงๆนะ เฮ้ยผมเอาว่าปี10นะยังเป็นแสนนะ
ใช่
คือแบบเนี้ยเราไม่เจอกันแล้วครับเป็นโอกาสของคนที่ดูเป็น แต่ผมประกันแท้ให้คุณคุณกลัวอะไรอะ ถ้าคนรุ่นเก่าเขาเล่น รุ่นนี้ใช่ครับเนี่ยคุณท็อปทุ่งคณะศึกคือแบบนี้ดูง่าย นะครับต้องตาถึงเงินถึงใจถึงแล้วชั่วโมงนี้ครับ นี่พี่ทวีเนี่ยเก็บปู่โต๊ะมาก่อนด้วย
ใช่ ปิดแล้วนะครับ โอ้โห ปิดที่พี่ทวีนะครับ40,000 บาทครับ
ผมจะบอกนะพี่ทวีมีเหรียญปู่โต๊ะทองคำ
พี่ทวีนะเว้ย
ใช่
โอ้โหของจริง
พี่ทวีมีเหรียญปู่โต๊ะทองคำมีปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะ นะครับพี่ทวีเคยหยิบมานะฮะให้ดู ต้องบอกว่า มีเงินเหมือนกันแต่มีพระเหมือนกันไม่ได้
อื้อ เนื้อ
แล้วโพชัดด้วยนะ
ชัดเจ๋วเลยพี่ โอ้8
นี่พี่เปลี่ยนแล้วมาแล้วพี่ทวีมาท้ายๆได้จบเลย
อีกองค์ปิดท้ายด้วยเส้นได้ทองคำนี่ทองคำกี่ล้านนี่
ครับ
เหรียญตัวทองคำรุ่นแรกก็มี5 ล้าน
ผมไม่เจอสมเด็จปู่โต๊ะแบบนี้นานมากแล้วนะ คือคนน่ะ
นะ
ถ้าเคยเห็นคือติดที่ปัจจุบันน่ะคนที่ไล่ลำดับความเก่าของพระไม่ถูกสอง ไม่เคยเห็นของแท้เนี่ย ใช่ไหมปัจจุบันหนีไปได้อะไรปิดตา เล่นพระปีหลังปี2500เพราะหาดูง่ายแต่ยุคแรกๆแบบเนี้ย เอาง่ายๆว่ายุคแบบเนี้ยเมื่อก่อนน่ะองค์ละแสนกว่าบาท ปิดตาเนี่ยองค์ละ 8,000ถ้าตอนเนี้ยปิดตาเนี่ยบอกองค์ละ 3-4 แสนแบบนี้ต้องเป็นล้านไปแล้วไหม เห็นไหมครับแต่พอเวลา เล่นพระเหมือนปู่หลิวอะ ถูกไหมก็เลือกมาเล่นพระหาง่าย ที่หมุนเวียนกันง่ายแต่เอาว่าเวลาในสายเขาเก็บกันน่ะที่เขาเก็บโชว์ไม่ได้เก็บขายนะเขาจะเก็บของหายากแบบนี้